สวัสดีครับ สวัสดีครับ กิจกรรมของบูธนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมที่เราพยายามรวบรวมนะครับข้อสอบที่มีปัญหาในสังคมไทย ซึ่งเป็นข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยในแต่ละรุ่นนะฮะ
อ๋อ
มารวบรวมไว้ในข้อสอบชุดเดียวกันใช่ครับส่วนใหญ่เป็นข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยในแต่ละปีนะฮะซึ่งเป็น
เข้ามหาลัยเหรอ อืม
ที่พูดถึงกันของเด็กในแต่ละปีนะครับซึ่ง
อืม
ที่เรารวบรวมมาเนี่ยเราพยายามจะทำให้เห็นนะครับว่าข้อสอบในแต่ละปีเนี่ยมันสะท้อนคุณภาพของการศึกษาอะไรอย่างไรนะฮะหรือหลักสูตรที่เป็นอะไรอย่างไร
อืม
เราจะปรับเปลี่ยนอะไรอย่างไรบ้างนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เราก็พบว่าหลายๆ ข้อสอบหลายๆข้อเนี่ยนะครับมันก็มีปัญหาจริงทั้งที่บางข้อเนี่ยทำไมต้องตอบข้อนั้นทั้งทั้งที่ควรจะตอบได้ หนึ่งถึงสอง ข้อหรือเปล่า หรือบางข้อเนี่ยไม่มีคำตอบเลยเพราะเป็นที่ถกเถียงของสังคมแล้วก็หาคำตอบไม่ได้นะครับก็เลยบอกว่าเป็นโมฆะให้คะแนนฟรีไปเลยก็มีนะครับเราก็ทำให้เห็นเลยว่ามันมีปัญหาจริงๆ
อืม อืม
ก็เชื่อมโยงครับมาถึงว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยถ้าเราได้ขับเคลื่อนการศึกษาเนี่ยเราควรจะทำนโยบายในระดับที่ปรับเปลี่ยนคุณภาพของหลักสูตรด้วยนะฮะเพราะว่าเราพบว่าหลักสูตรในปัจจุบันเนี่ยเกิดความล้าหลัง
อ๋อ
เป็นหลักสูตรที่รวยและรอด
อ๋อ
เป็นหลักสูตรที่มือใครยาวสาวได้สาวเอานะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพยายามที่จะทำให้เกิดขึ้นก็คือว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงหลักสูตรชาตินะครับซึ่งพรรคก้าวไกลเนี่ยนะฮะมีนโยบายสำคัญเลยก็คือว่าเราอยากจะเปลี่ยนหลักสูตรนะครับที่เป็นหลักสูตรที่ใช้งานได้จริงเน้นทักษะมากขึ้นทักษะที่หมายถึงเนี่ยคือสามารถที่จะการันตีได้เลยว่าเด็กจบจากหลักสูตรของเราเนี่ยออกจากระบบไปนะฮะจะมีทักษะในการใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างแน่นอนนะครับรวมถึงปัญหาต่างๆที่ตามมากับหลักสูตรในปัจจุบันเช่นการบ้านก็เยอะการสอบก็แยะใช่ไหมฮะถ้าเปลี่ยนหลักสูตรเนี่ยเราการันตีได้เลยว่า เราจะลดการบ้านของเด็กให้ได้เพื่อไม่ให้เป็นภาระแล้วก็ ลดการสอบด้วยนะฮะที่มีความยุ่งยากวุ่นวายนะครับเลขอย่างหนึ่งครับหลักสูตรของเราเนี่ยเราบอกว่าใช้หลักสูตรปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ทันสมัยนะครับหมายความว่าเรียนแต่ภาษาไทยหลักสูตรที่เน้นภาษาไทยเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ความต้องการของโลกในปัจจุบันแล้วด้วยนะครับเราอาจจะเปลี่ยนแปลงหลักสูตรที่เน้นให้โรงเรียนสามารถสอนภาษาได้สองภาษาคือเน้นภาษาอังกฤษมากขึ้นซึ่งเป็นภาษากลางของโลกไปแล้วในปัจจุบันนี้นะครับก็คือไม่เฉพาะว่าการเรียนในหลักสูตรปัจจุบันต้องไปเรียนเฉพาะโรงเรียนสองภาษาไปเรียนโรงเรียนนานาชาติถึงจะเรียนภาษาอังกฤษที่ดีแต่เราอยากจะการันตีคุณภาพโรงเรียนทุกๆโรงเรียนเสมอกันว่าโรงเรียนทุกโรงเรียนจะต้องสามารถสอนภาษาอังกฤษให้เด็กได้มีประสิทธิภาพนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราอยากจะทำให้เกิดขึ้นนะครับรวมถึงบางอย่างนะครับ เขาเรียกว่าเป็น สิ่งเร้นลับในการศึกษาไทยเช่นข้อสอบบางข้อสอบเนี่ยออกมาสอบเด็กแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ในที่สาธารณะ
อืมอืม
เราก็ตั้งข้อ คำถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นเราก็เลยมีนโยบายว่าถ้าก้าวไกลเป็นรัฐบาลนะฮะทำดูแลเรื่องการศึกษาเนี่ยเราจะเปิดข้อสอบทั้งหมดที่เด็กสอบให้สาธารณชนได้รับทราบเลยเพื่ออะไรฮะเพื่อให้เกิดการประชาพิจารณ์อะไรที่มันไม่ดีเนี่ยเราควรได้รับ สิ่งที่ สังคมควรจะได้รับ การตอบกลับมานะครับให้เราได้คิดต่อว่าทำไมมันถึงไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างน้อยก็แฟร์ๆไปเลยว่าเราเปิดข้อสอบให้เด็กได้ได้เห็นนะครับในนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับเรามีนโยบายเกี่ยวกับการลดเวลาเรียนด้วยนะครับเราพบว่าเด็กไทยเนี่ยเรียนเยอะมากนะครับเราจะลดเวลาเรียนให้น้อยลงแต่เพิ่มเวลาการเรียนรู้มากขึ้นนะครับอย่างที่คุณทิมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ว่าการเรียนรู้ไม่เท่าการศึกษานะเราอยากเพิ่มโอกาสการศึกษาให้มากขึ้นด้วย
อืม อันอันนี้อันนี้นี่เสียงได้ยินไหมพูดแค่ตะโกนแค่นี้ได้ยินไหม
นะครับ
อันนี้ที่ผมคิดพี่คิดถึงอะไรรู้ป่ะติม อันที่หนึ่งเลยเนี่ยต้องต้องเขาเรียกปรนัยป่ะแบบนี้
อ่าใช่
คือคือคงต้องอันที่ หนึ่งเนี่ยเลิก
multiple choice
multiple choice อะไรเนี่ยมันจำกัดจินตนาการเด็กมากเลยเพราะว่าการการสอบที่ทำให้รู้สึกว่าผมได้เรียนรู้อ่ะคือการตั้งคำถามปลายเปิดนะแล้วก็ให้ผมเนี่ยมีจินตนาการในการที่ผมอยากจะตอบอะไรอันนั้นที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ยผมผมคิดถึงสิ่งที่ผมได้เรียนจากการศึกษาไทยอันที่หนึ่งก็คือเวลาผมได้ข้อสอบมาเนี่ย ผมไม่เคยทำก่อนเลยนะผมจะดูภาพรวมอันใหญ่ทั้งหมดก่อนแล้วผมจะเรียงลำดับความสำคัญว่าผมจะตอบอันไหนไม่ตอบอันไหนผมจะไม่ <laughs> ผมจะไม่ได้ผมจะไม่เป็นคนที่เวลาผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนไทยเนี่ยพอผมเห็นข้อแรกแล้วถ้าเกิดผมตอบไม่ได้ผมจะไม่ตื่นเต้น
อืม
ผมจะดูทุกข้อก่อนว่าอันไหนที่ดูแล้วผมควรจะ attack อันไหนก่อนครับผมจะลับมีดผมให้คม
อืม
ก่อนว่าผมจะตัดต้นไม้ต้นไหน อันที่สามที่ผมนึกถึงก็คือว่าในชีวิตนักเรียนผมเนี่ยผมเป็นคนชอบเรียนหนังสืออ่าผมเป็นคนที่เรียนหนังสือแล้วก็ทำได้ดีตั้งแต่ประถมจนถึงมหาลัยแต่มันก็จะมีอยู่ครั้งสองครั้งที่ผมส่งกระดาษเปล่าเนาะ อันนึงก็คือแบบให้เรียนน่าจะเป็นพวกแบบกพอหรือสปชอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งแบบ ไม่ชอบอ่ะแล้วก็คือไม่ชอบผมก็ทำไม่ได้เลยแล้วผมก็ไม่สนใจด้วยแล้วผมก็ส่งกระดาษเปล่าไปรอบหนึ่งเขียนแต่ชื่อแล้วก็ส่งกระดาษเปล่า
อืมอืม
แล้วก็ช่วงนั้นไปจำได้ว่าถ้าใครทำอันนี้เป็นเนี่ย ตอนเป็นนักเรียนเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เดี๋ยวมันจะได้มาจากตอนที่แบบไม่รู้จะทำอะไร
อืม หมุนประกาศ
อันนี้น่าจะเป็นครั้งที่สอง ที่ส่งกระดาษเปล่า
เพราะว่าเพราะอะไรครับ
ละอายใจตัวเองกับการตอบ
อายก ยกตัวอย่างอย่างอย่างคำถามเนาะ
อ่ะยกตัวอย่างเนี่ย
สีสีใดที่ใช้แทนความรัก ข้อหนึ่งดำข้อสองแดงสามชมพูสี่ขาว คำตอบที่ถูกต้องคือคือคืออะไร
อ่ามีเฉลยไหม
<laughs> มีเฉลยไหมครับ <laughs> คือผมงงมากว่านี้มันมีมีคำตอบที่ถูกต้องหรือเปล่า
ผมผมจะไม่ผมจะโอเคนะว่าถ้าเกิดถามว่าอะไรคือความรัก what is love แล้วก็ให้คน
เขียน
เขียนอธิบายอะไรผมโอเคอย่างนั้น
จริงมันมี
แต่ถ้าเกิดมามาจำกัดข้อความผมอย่างนี้หรือว่าจะต้องแบบแปลว่ามันคืออะไรอย่างนี้ผมไม่โอเค
หรือเนี่ยสาเหตุที่ชาวยุโรปชอบทานแกงมัสมั่นของไทยคืออะไร ชอบเพราะว่ารสรสเด็ดรสกลมกล่อมสีสันสวยสะดุดตาเครื่องเทศหอมครบเครื่องหรือว่าเพราะรสเปรี้ยวเหมือนต้มยำ
อันนี้มันเลยกลายซอฟต์พาวเวอร์มันถึงได้กลายเป็นอย่างนี้เวลาสร้างหนังอะไรมาใช่ไหมอย่างอย่างเช่นมันมีชื่ออะไรรสหนังเรื่องอะไรเรื่องรสแกงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งจะไม่ได้ละน่าจะเป็นคุณลุงคุณอานิรุตศิริจันยาเล่นเป็นพระเอก แล้วเขาก็บอกว่าวัฒนธรรมไทยอาหารไทยเนี่ย ต้องเป็นไปตามอย่างที่เป็นมาในอดีตเท่านั้น ห้ามปรับเปลี่ยน ห้ามมีฟิวชั่นห้ามมีอะไรในขณะที่เราดูหนังอย่างอ่า Midnight Diner ทาง Netflix ของญี่ปุ่น หรือว่าเราดูเรื่องไอ้ The Broth Life ของเกาหลีที่เอาอาหารเกาหลี หรือแดจังกึมแดจังกึมที่เอาอาหารเกาหลีมาแล้วก็มีการพัฒนามีการอะไรให้ได้ให้มันไม่ให้ตายตัว อันนี้เป็นตัวอย่างชัดที่ทำให้เราเข้าใจเลยว่าการศึกษากับอุตสาหกรรมเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไง เพราะว่าเราบอกมาตั้งแต่เด็ก ๆ ว่าจะไอเราจำกัดแล้วล่ะว่ามัสมั่นเนี่ยหน้าตามันควรที่จะเป็นยังไง ในขณะที่ถ้าเป็นอาหารต่างๆ ที่จริงๆแล้วเป็นจุดแข็งแล้วมัสมั่นนี่ได้อันดับหนึ่งของ ซี เอ็น เอ็น นะ อันดับหนึ่งชนะพิซซ่าชนะซูชิชนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพียงแต่ว่าถ้าเราเอาไม้บรรทัดของวิธีการทำในอดีตแล้วมาวัดอย่างเดียว
อืม
ต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้ไม่สามารถใส่ใบยี่หร่าไม่สามารถทำอย่างอื่นให้มาแกงห้ามต้องเป็นอย่างนี้ต้องคนอย่างนี้เท่านั้นอะไรอย่างนี้เนี่ยมันก็ทำให้ อุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของเรามันไม่สร้างสรรค์เพราะว่า
อืม
freedom ในการคิด freedom ในในการพูดมันก็ไม่มี
คน
นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผมว่าค่อนข้างที่จะชัดเจน แล้วก็รู้สึกว่าให้คะแนนตัวเองไปเลยว่าศูนย์เต็มร้อยเราก็สอบแบบนี้
จริงมันมีข้อสอบล่าสุดในปีนี้ใช่ไหมครับที่ถามว่าอาหารจานไหนที่จะลดโลกร้อนลดคาร์การผลิตคาร์บอนได้มากที่สุดซึ่งเนี่ยพอคุณให้เป็น
อืม
choice
อืม
มันเป็นมันเป็นปัญหาทันทีแต่ถ้าคุณให้เปิดให้ให้คิดวิเคราะห์มีให้สี่สี่ตัวเลือกแล้วให้เขียนคำอธิบายคือไม่ได้มีข้อไหนถูกผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่กับคำอธิบายว่ามันสะท้อนให้เห็นว่า
อืม อืม เอ่อ ใช่ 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 อ่า
เอ่อผู้ตอบเนี่ยมีเหตุผลรองรับคำตอบตัวเองหรือเปล่าเนี่ยก็จะ
ถูกต้องถูกต้องก็อาจจะเราคิดว่าถ้าถ้าเอาให้ตรงกับบูธนี้โรงเรียนสอนภาษา
แก้ปัญหาได้
uh, describe the relationship between agriculture and climate change อะไรอย่างนั้นนะ
อืมอืมอืม
เอ่อเพราะว่ามันมี positive กับมี negative impact
อืม
เราไม่ได้ต้องการที่จะบอกว่ามันอาจจะเป็น negative impact อย่างเดียวก็ได้เขาอาจจะคิดในมุมอื่น อันนี้เนี่ยสังคมมันถึงจะก้าวหน้าเป็นต้น
อืม อืม
แล้วก็ให้ describe ไม่ได้บอกว่าให้อะไรเป็นอะไร
ครับ
อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องการทำมากกว่า
โอเคได้ครับ
อ๋อผิดหวังเลยนี่
ขอบคุณมากครับ